ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Royale นะครับ เป็น map ที่เพิ่งเปิดใหม่ เลยนะครับทุกคน นะก็คลิปนี้นะครับผมจะมา รีวิวระบบต่างๆภายใน map นะครับแล้วก็ จะ รีวิวประสบการณ์หลังจากที่ได้เล่นครั้งแรกนะครับ โอเคนะ ก็ไปเรามาดูอย่างแรก นะครับ ก็เป็นพวกหน้าต่าง UI นะ ก็จะเป็นเหมือนพวก Tower Defense ทั่วไปนะครับก็เป็น unit นะซัมกระเป๋า summon อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีระบบ quest นะครับ เป็น quest รายอาทิตย์ quest in quest รายวันนะครับ แล้วก็มี quest VIP ด้วยนะ ครับ ส่วน Area นี่นะครับ ก็จะ warp ไปโซนต่างๆ นะโอเค เรามาพูดถึงโหมดในการเล่นของ map นี้กันดีกว่านะครับ ซึ่งโหมดหลักๆ เนี่ยก็จะมีด้วยกัน 4 โหมดนะครับโหมดแรกนะครับ ก็จะเป็น story นะ นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ story เนี่ยมีด้วยกัน ทั้งหมด4ด่านด้วยกันนะครับนี่ แล้วก็แต่ละด่านนะครับจะมี 3 โหมด ให้เราเล่นนะครับ ก็จะเป็น easy normal hard นะครับ ซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยมันจะให้เพชรไม่เท่ากันนะครับ อย่าง easy เนี่ยถ้าเล่นครั้งแรกนะครับ จะได้ 145 เพชรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น normal นะครับครั้งแรกได้ 150 นะครับส่วน hard นะครับ เล่นครั้งแรกนะครับได้ 160 นะ นะครับทุกคนแล้วก็โหมดต่อไปนะครับ ก็จะเป็น in นะครับ อยู่ใน story นี่แหละนะ นี่นะครับ ซึ่ง in นะครับ สามารถฟาร์มเพชรได้นะครับ ทุก 10 wave นะครับ เพชรนะครับได้อยู่ที่ประมาณ 50 หรือ 60 นะครับ ต่อ 10 wave นะ โอเคนะครับ แล้วก็โหมดต่อไปนะครับ ก็จะเป็น raid นะครับ นี่ นี่นะครับเป็น raid ใช้ ลงเพื่อ evo ตัวละครนะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับ ตัวที่ evo ได้จะมีอยู่แค่ 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็นฟิเซอร์กับอุนคิโอรานะครับ เป็นตัว legend นะครับ evo ขึ้นไปเป็น mythic ได้นะแล้วก็การที่เราจะลง raid ได้นะครับ เราจะต้องมีตั๋ว นะครับ นี่ก็ตั๋วนะครับ ซื้อได้ที่ตรงนี้นะ โดยการใช้โกนะครับ ซึ่ง 1 อันเนี่ยใช้ 2,000 โกนะครับทุกคน แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโหมด Rift นะครับทุกคน จะเป็นเหมือน Portal นะครับ จะเกิดทุก 30 นาทีนะครับ มันจะเกิดสุ่มเกิดในล็อบบี้นะครับแล้วแต่ว่ามันจะเกิดจุดไหนนะครับ บางทีมันอาจจะเกิดบนนี้ ตรงนี้นะครับ นะครับทุกคน นะซึ่งในโหมด Rift เนี่ยมันจะมีด้วยกัน3อย่างนะครับ มันจะมีด้วยกัน3ระดับนะครับ จะมี Rare Legend นะครับ แล้วก็ Epic มั้ง ผมจำไม่ได้นะครับซึ่ง มันจะมีโอกาส drop ตัว Secret ด้วยนะครับซึ่งตัว Secret เนี่ยจะเป็นฟรีเลนนะครับแล้วก็เราเนี่ยถ้าเล่นผ่านนะครับ มันก็จะได้ของอย่างอื่นด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพชรนะครับ หรือว่า reroll นะ โอเค มาเรามาพูดถึงการฟาร์มเพชรใน map นี้กันนะครับ ซึ่งเพชรใน map นี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะฟาร์มง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลง story นะครับ ลง raid ลง inn ลง Rift ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็น quest นะครับ ซึ่ง quest เนี่ยให้เพชรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โอเค ซึ่งโหมดที่ผมแนะนำในการฟาร์มเพชรนะครับ ก็จะเป็น story ซะมากกว่านะครับ หรือไม่ก็เป็น inn นะครับเพราะว่าใน raid กับใน Rift เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับนะคือใน raid กับใน Rift เนี่ยเราจะต้องมีตัว mythic อย่างน้อย 1 ตัวนะครับ เราถึงจะเล่นได้นะถ้าไม่มีแล้วเข้าไปเล่นเนี่ยคือแบบปวดหัวแน่นอนนะครับทุกคนส่วนเรื่องโกนะครับก็ได้จากการลง story นะครับ ลงทุกด่านนะครับลงทุกโหมดนะจะได้โกเหมือนกันนะครับ หรือเราจะเอาตัวละครมาขายก็ได้โกเหมือนกันนะครับ นี่นะโอเคนะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับ ก็จะเป็น reroll นะครับ หรือเรื่อง trade นะนี่นะครับนี่นะครับนี่ buff ต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคนมันมี buff ลุงด้วยกัน 4 อันนะครับโอเคนะ ส่วน reroll นะครับ หายังไงนะหาได้ทุกโหมดเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น story inn raid หรือว่า Rift นะครับนี่เดี๋ยวใส่ตัวละครก่อนนี่นะครับ ถ้าเป็นใน story นะ เราจะได้ reroll นะครับ อยู่ที่ 1%นะ แล้วมันจะสุ่มนะครับ ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะถ้าเป็นใน inn นะครับใน inn จะได้เพชรอย่างเดียวนะแล้วก็ถ้าเป็น raid นะครับโอกาสมันจะอยู่ที่มันได้ reroll เหมือนกันนะครับ ใน raid น่าจะได้ประมาณ 50% นะครับ แล้วก็ใน Rift นะครับ มันจะมี Rift ระดับ legend นะครับ อันนั้นจะได้ 100% นะครับ แล้วก็ไปลุ้นเอาอีกทีนะครับ ว่าเราจะได้กี่ reroll นะ บางทีก็ 1 บางทีก็ 2 หรือ 3 นะครับแต่ว่าถ้าลง Rift legend นะครับ การันตี reroll แน่ๆนะครับแล้วก็จะมี Rift ที่เป็นระดับ rare นะครับ ก็จะมีโอกาส 50% นะครับ ที่เราจะได้ reroll นะครับโอเคนะครับแล้วก็ตัวละครใน map นี้นะครับ ไม่สามารถกินกันได้นะครับ ก็คือต้องใช้อาหารให้อย่างเดียวนะนะครับแล้วก็วิว unit ในเกมนี้นะครับ ตันอยู่ที่ 60 นะแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจของ map นี้นะครับ ก็จะเป็นพวกเอฟเฟกนะครับ ซึ่งเอฟเฟกเนี่ยมันไม่ใช่แบบพวก blessing นะครับ แต่เป็น mechanic ของตัวละครต่างๆนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด6 อย่างนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นการเผานะ ซึ่ง การเผานะครับ จะเผา damage 60% ของ damage ต้นของเรานะครับ อย่างเช่น อิทาจิผม damage 526 นะครับ มันจะเผา 60% ของ damage 526 นะครับ เป็นเวลา 10 วินะเป็นเวลา 10 วินะครับ ก็จะโดน damage ทุกๆ 1 วินะครับ เป็นเวลา 10 วินะ โอเค แล้วก็จะเป็น เอฟเฟกต์ อัมพาตนะครับทุกคน ซึ่งเอฟเฟกต์เนี้ยมัน จะเป็นการ stun 1 วินะครับ แล้วก็ทำ damage 33% นะครับ ของ damage ต้นเรานะครับ ทุกๆ 5 วินะ เป็นเวลา 15 วินะครับ ก็คือจะทำ damage 33% เนี่ย3 ครั้งนะครับก็คือ 5 วิ แล้วก็ทำ damage 5 วิ แล้วก็ทำ damage นะครับแล้วก็จะ stun ด้วยนะ อันนี้คือเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น stun นะครับ ซึ่ง stun เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะว่า มันตีไปปุ๊บมอนมันจะ stun ใช่ไหมพอหลังจากที่มัน stun เสร็จนะครับมอนมันจะติด slow นะครับ 40% นะ เป็นเวลา 6 วินะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ stun เนี่ย แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ ก็จะเป็น slow นะครับ slow เนี่ยจะ slow 40% นะครับ เป็นเวลา 6 วินะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็น น้ำแข็งนะครับ เป็น Frostbite นะครับเนี่ย ซึ่ง เอฟเฟกต์เนี่ยค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะต้องให้ unit เนี่ยที่ slow นะครับโจมตีมอน 5 ครั้งนะครับ ถึงจะเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ Frostbite ได้นะครับ แล้วเมื่อมันเปิดใช้งานนะครับ จะทำ damage 100% นะครับ ต่อมอนนะครับ แล้วก็จะทำให้มอนเนี่ย stun เป็นเวลา 2 วินะครับ นะ แล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์สุดท้ายนะครับ เป็น time stop นะครับ ซึ่ง time stop เนี่ยนะครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยมึนงงนะครับ เป็นเวลา 2 วินะ แล้วก็ในขณะที่ศัตรูเนี่ย มึนงงอยู่นะครับ จะทำ damage เพิ่มขึ้น 10% นะ นะครับ อันนี้คือเอฟเฟกต์ทั้งหมดภายใน map นี้นะครับ ส่วนเรื่อง buff นะครับ มา นี่นะครับ ผมจะบอกแค่ buff ลุงนะครับ buff ลุงนะครับ จะเป็นการ อย่างแรกนะครับ Arcane นะครับ จะบวกระยะ 5% นะครับ ลด speed 25% นะ แล้วก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ที่เป็น passive ของมันนะ ฟินิกนะครับจะเพิ่ม damage 30% นะครับเพิ่มระยะ 30 ลด speed 5% นะครับแล้วก็วง Circle AOE นะครับจะใหญ่ขึ้น 7.5% นะซึ่งค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็จะเป็น Warlord นะครับ Warlord เนี่ย ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเพราะว่าจะบวก damage ให้ตัวเองเนี่ย 50% แล้วก็บวก damage ให้กับตัวอื่นเนี่ยที่อยู่ใน วงการโจมตีของเราเนี่ย 20% เลยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเป็น โมนาดนะครับอาจจะบวก damage นะครับ 100% นะบวกระยะ 15% แล้วก็ลด speed 15% นะครับแล้วค่าวางเนี่ยจะถูกลงนะครับ แล้วก็ ถ้าตัวละครมี buff ตัวนี้เนี่ยจะวางได้แค่ตัวเดียวนะครับ นะค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสำหรับ buff ในเกมนี้นะ นะครับก็โอเคพูดถึงระบบ Evo กันนะครับซึ่ง Evo เนี่ย มันจะ Evo ได้แค่2ตัวนะครับตอนนี้ก็จะเป็นอุนคิโอล่ากับฟรีเซอร์นะครับซึ่ง พวกวัตถุดิบในการ Evo เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ใน raid กับใน story นะครับก็จะเป็นพวก gem พวกนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นของ Evo ใน raid นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะ นี่นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะ นี่นะครับ นี่มันจะมี2 raid นะครับเป็น raid ของฟิเซอร์กับอุนคิโอล่านะครับนี่ เห็นปะ นี่นะครับของ Evo Freezer นะครับสามารถหาได้จากใน raid กับใน story นะ ไอพวก gem เนี่ยจะหาได้จาก story นะแต่มันจะมีของบางอย่างนะครับที่ต้องมาหาใน raid นะ นี่นะครับ นี่3อย่างนะ แล้วก็ ของ Evo อุนคิโอล่านะครับจะหาได้แค่ใน raid เท่านั้นนะนี่จะเป็น4อย่างนี้นะครับ นี่ตามเมาส์ผมนะนี่นะครับ ส่วนไอ้รูบี้เนี่ยมันหาได้จากใน story อยู่แล้วนะครับ โอเคนะ แล้วก็ ผมจะ บอก ตัวละครที่แบบ สำหรับมือใหม่ต้องหานิดนึงแล้วกันนะครับก็ หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นอิทาจินะครับ นะ อันนี้ พูดเฉพาะแบบว่าที่ไม่มีตัว mythic นะครับก็จะเป็นอิทาจินะครับนามินะ L นะครับนี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปั๊มตังนะครับแล้วก็นามินะครับจะเป็นตัวปั๊มตังเหมือนกัน นะครับแล้วก็จะมีอิทาจินะครับที่ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นตัว Legend แล้วก็จะมี มิฮอคนะครับฟิเซอร์อุนคิโอล่านะครับถ้าสำหรับตัว Legend นะครับค่อนข้างที่จะดีนะ แล้วก็สำหรับตัว Epic นะครับที่ผมแนะนำก็จะมี คอคโคไดกับพิโคโรนะครับเพราะว่าพิโคโรเนี่ยจะตี stun นะครับส่วนคอคโคไดเนี่ย จะ slow นะครับแล้วก็ไฮบริดด้วยนะ นะครับ ส่วนLegend ตัวอื่นหรือว่าตัวอื่นๆเนี่ยผมไม่ค่อยจะแนะนำสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครที่อยากเก็บสะสมก็ลองสุ่มกันได้นะครับส่วนตัว Mythic เนี่ย ที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นมาดาระกับแชงนะครับ โจฮาโร่เนี่ยถามว่ามันก็ดีนะครับแต่ว่ามันเป็นตัว support นะแต่ เราเนี่ยต้องการที่ damage นะครับก็ผมแนะนำมาดาระนะครับกับ แชงนะครับแชงมีเอฟเฟกต์ stun อยู่นะครับค่อนข้างที่จะดีนะหรือไม่เราก็สุ่มฟิเซอร์กับอุคิโอล่านะครับแล้วก็ไป evo ให้เป็น mythic นะครับอันนั้นก็ดีเหมือนกันนะ โอเคนะครับ แล้วก็ ใครที่กลัวนะครับว่าเล่น map นี้แล้วจะน่าเบื่อหรือเปล่าไม่สนุกหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า เราลง story เนี่ย มันมีแค่10 wave นะครับแล้วมันจบไวมากนะครับมันใช้เวลาแค่5นาที4นาทีนะครับ ค่อนข้างที่จะจบเร็วนะสำหรับ story นะครับ นี่นะครับผมใช้เวลาในการลง story เนี่ยเห็นปะ3นาทีกว่าไม่ถึง4นะครับบางทีก็5นะครับบางทีก็4นะ เห็นปะ ครับ มันค่อนข้างที่จะจบเร็วนะครับเพราะว่ามันมีแค่10 wave นะสำหรับ story นะครับแต่ถ้าเป็น raid หรือ Rift เนี่ย15 wave นะครับ ค่อนข้างที่จะนานนิดนึง แต่ก็ โดยรวมแล้วเกมนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับเล่นเพลินๆได้นะครับสำหรับใครที่เบื่อ อะไรที่มันเดิมๆซ้ำๆซากๆนะครับก็ลองมาเล่นแบบนี้ดูนะครับ โอเคนะครับแล้วก็จะมีโค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะมาใส่กันได้ที่ตรงนี้นะนี่นะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ